สนับสนุนโดย ห้า ทศวรรษนิด้า สืบสานพระราชปณิธาน สร้างนักบริหารการพัฒนา ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา วิสตรา ทรีเวย์โปรตีนพลัส ผลิตภัณฑ์ของนม เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส โรงแรมโคสะ มุ่งมั่นตอบแทนบุญคุณแผ่นดินและในหลวง
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณเกียงครับ
ครับผมก็ไปดูข่าวกัน
เข้าสู่ช่วงของข่าวข้นกีฬาเข้มนะฮะ
ครับ ก็เมื่อคืนนี้นะครับก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกสามคู่ใหญ่นะครับ
ครับ
มีลิเวอร์พูลเจอเอเวอร์ตันนะครับมี
ดาร์บี้แมตช์
อ่ามีเวสต์แฮมเปิดบ้านเจอวัตฟอร์ดนะครับ แล้วก็อีกคู่แมนยูเปิดบ้านเจอคริสตัลพาเลซนะครับ ไปดูคู่แรกกันเลยนะครับ แมนยูกับพาเลซเนี่ยเป็นสองทีมที่ต้องไปเล่นรอบรอง เอฟ เอ คัพนะครับทำให้ต้องมาเตะกลางสัปดาห์นะครับ ก็ เริ่มเกมไปได้แค่สี่นาทีนะครับแมนยูก็ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็วนะครับ ตัวแมตโตราเมียนะครับเปิดบอลเข้าไปแล้วไปถูกเดเมียนเดลานี่เนี่ยสกัดสกัดผิดเหลี่ยมนะครับ
อืม
ก็เข้าประตูตัวเองไปออกนำอย่างรวดเร็วหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยฝ่ายตรงข้ามนะครับทั้งเกมเนี่ยแมนยูก็บุกตลอดนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกเนี่ยนำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
อืม
เริ่มครึ่งหลังนะครับไปได้ถึงนาทีที่ห้าสิบหกนะครับก็นำเป็น สองศูนย์ นะครับเพราะว่ากองหลังพาเลซเนี่ยโขกสกัดไม่ดีไปเข้าทางดาเมียนคนเดิมนะครับพักอกแล้วก็วอลเล่ตุ้มเลยนะครับบอลเนี่ยไปชนเสาแล้วก็เข้าประตูไปนะครับจากนั้นก็ยังบุกอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าทำประตูเพิ่มไม่ได้จบเกมเนี่ย แมนยูก็ชนะไปเบาๆสองประตูต่อศูนย์คะแนนก็เลยขึ้นไปจี้อาร์เซนอลอยู่แค่แต้มเดียวนะครับแต่ว่าแข่งมากกว่าหนึ่งนัด นะครับ
นี่นะฮะแล้วก็ อีกคู่หนึ่งนะฮะลิเวอร์พูลทำศึกดาร์บี้แมตช์นะฮะ
ครับ
เมืองเอ่อลิเวอร์พูลนะฮะ ก็เจอกับเอเวอร์ตันเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะฮะ
อืม
ก็ชนะไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับครึ่งแรกนั้นนำไปก่อน สองศูนย์ นะครับจากดีวอกโอริกินาทีที่ สี่สิบสาม แล้วก็ช่วงทดเวลาบาดเจ็บของครึ่งแรกนะฮะ
ครับ
ซาโก้ก็โหม่งเข้าไป นะฮะครึ่งแรกนั้นโหม่งทั้งสองลูกนะฮะ แล้วก็ครึ่งหลังลิเวอร์พูลได้อีกสองประตูนะฮะจากแดเนียลสเตอร์ริดจ์แล้วก็ คูตินโญ่นะ
อืม
คูตินโญ่นั้นลูกเก่งของเขาเลย
แต่ว่าตั้นมีใบแดงนี่
อ๋อมีใบแดงเห
ก็ใช่มี
โอ
รอ
ใบแด้ง
โหเล่นเล่นเล่นสิบตัวตั้งแต่นาทีที่ห้าสิบ
ตอนไหน
อ๋อเหรอ
ก็อ้าว
โอ้โห
ก็ไปย่ำเขานี่
เล่นต้องสี่สิบนาทีอ่ะ
คือถ้าเล่นเท่ากันอาจ
ก็ไป
ตอนนั้นกำลังจะกลับมาแล้ว
จะ จะกลับมาแล้วใช่ไหม
ตอนนั้นกำลังจะมาแล้ว
อ๋อ
โอ้โห
ผมว่าปกติสกอร์มันจะไม่ห่างขนาดนี้
โอ้ ยเกียงไม่มีหรอก
มา ตอนนั้นก็นำไปเท่าไหร่สองศูนย์แล้ว
สองศูนย์เอง
เอ
แล้วตอนนั้นมาแล้วกำลังจะตั้งลำติดโอ้โหโดนใบแดงซะก่อน
คือคู่นี้ปกติเจอกันจะเสมอกันผมจำได้สามสามหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
ใช่ ผมก็มาดูเอ๊ะทำไมมันขาดอ๋อโดนใบแดงไปโถเอ
โดนใบแดงคุ้ณธีระอ่านข่าวไม่ครบ
ย
โดน
เออ
โดนใบแดงนี่นะ
คุณต้องบอกด้วยสิ
มันมันนาทีที่ห้าสิบเข้าไปแล้ว
ห้าสิบโอ้โห
ก็อีกต้องสี่สิบนาทีอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหแต่ลูกนั้นก็เจตนาย่ำเลยนะ
อีกต้องครึ่งนึงอ่ะ ไม่รู้ผมไม่ได้ดู
เจตนาย่ำเลยจะมีภาพช้าเปล่าก็ไม่รู้
เจตนาย่ำเยี่ยมอะไรผมก็ไม่รู้
โอ้โห ย่ำเข้าไปเต็มที่เลยนะที่ข้อเท้าของ
ฟูเนสโมรินะฮะโดนใบแดง
ดีวอกโอริกินะฮะ
และโอริกิเจ็บหนักแค่ไหนฮะ
ก็เจอ
คือยังเล่นต่อไปได้สักพักหนึ่ง
ไม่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 ออกเลย
แล้วก็ ออกเลยแหละฮะ
ลงไปออกเลย
เมื่อเช้า
นะ
สำออยเปล่า
เมื่อเช้ามีข่าวจาก บี บี ซี ตอนตีห้าว่าออริกินี่อาจจะไม่ได้เล่นอีกแล้วนะซีซั่นเนี้ย
อ้าวก็เห็นทางด้านของเยอร์เกนคล็อปบอกว่า
เขา
ไม่หัก
แค่ข้อเท้าพลิก
เขาต้องเขาต้องไปสแกนอีกที
ข้อเท้าพลิกนะฮะ
สถานการณ์ของโอริกี้เนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ความรู้สึกแรกก็คือเหมือนมันอาจจะหักแต่มันไม่หัก
ว่ายังไง
อ่า
ข้อเท้าเขาแค่พลิกนะก็ต้องดูดูกันฤดูกาลเหลืออีกเพียงสี่สัปดาห์นะฮะ
อืม
ก็ทางด้านเจอร์เกนคล็อปบอกก็โชคดีที่ขาไม่หักนะครับ
ครับ
นี่ฮะ
โอ้โห
ก็
นี่แล้วคนที่ย่ำนี่ที่ชื่ออะไรนะฟูเนสมอรี่ใช่ไหมฮะ
อ่า
มีคนเข้าไปขุดคุยมานะประวัติการเล่นบอลของนายคนนี้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ปรากฏว่าเคยย่ำแบบนี้เขาเล่นให้ทีมชาติอาร์เจนตินา
เออ
เคยย่ำแบบนี้ใส่ดานิเอลอัลเวสของบราซิลด้วยย่ำที่ข้อเท้าแบบนี้เลย
อืม
อืมอืม
อืม ก็เอาเป็นอาร์เจนตินา
ฮะ
เป็นอาร์เจนตินาใช่ไหม
อาร์เจนตินา
อ๋อเขาจะชอบแนว dark dark อยู่แล้วบางทีบางคนนะครับนักเตะบางคนก็จะแนว dark dark
มาร์ติเนสให้สัมภาษณ์นะฮะว่ามันเป็นหายนะเราเริ่มด้วยความตั้งใจที่แน่วแน่แต่สุดท้ายจบด้วยการที่ไม่สามารถทำเรื่องพื้นๆให้ถูกต้องได้นะครับเราลืมที่จะป้องกันในกรอบเขตโทษและเสียสองประตูง่ายๆให้พวกเขาขึ้นนำนะลูกโยนโหม่ง
อืม
บอลโอ้โหบอลโบราณโอ้โห
บอลพื้นๆ บอลในบอลในซอย
อะไรบอลโบราณ อะไรบอลโบราณ
โยนแล้วก็โหม่งโยนแล้ว
โอ้โห
บอล
ก็โหม่ง
บอลกรรมกรเปล่า
นี่
อืม
มิลเนอร์เนี่ยนะเจมมิลเนอร์ช่วงหลังๆเนี่ย
อะไรฮะ
assist เยอะมากนะ
ครับ
โยนเข้าไปเข้าหัวทุกลูก
อืม
แล้วดิวอกโอริกิเนี่ยยิงมาห้านัดติดต่อแล้วนะ
อืม
แกเรตเบอรี่ได้รับบาดเจ็บจอห์นสโตนก็ป่วยนะมันก็มีผลกระทบต่อกันมาเป็นทอดๆกลายเป็นหายนะเป็นประสบการณ์ที่ไม่น่าจะเป็นไปได้เลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็บอกว่าพูดถึงใบแดง
อืม
มันเป็นการเข้าปะทะที่ ควรจะหลีกเลี่ยงหมายถึงว่าโมลิเนี่ยควรจะหลีกเลี่ยงเขาเคลิ้มไปกับอารมณ์ของเกมดาร์บี้แมตช์ มันอาจจะแดง
อืม
นะฮะ ผมเข้าใจได้หรือไม่ก็เหลืองได้เหมือนกัน เนี่ยทั้งหมดทั้งมวลคือเราไม่สามารถจัดการกับอารมณ์ของสถานการณ์ในเกมได้ก็เป็นความรู้สึกที่น่าอับอายจริงๆนี่ฮะ
อืม
นี่แล้วดูการเปลี่ยนตัวของเอเวอร์ตันนะโอ้โหตอนที่เปลี่ยนตัวแฟนๆเขาจับขึ้นไป บนอัฒจันทร์
ครับ
นะกองเชียร์เอเวอร์ตันก็งงนะ
ทำไมฮะ
ตัวที่เปลี่ยนออกของเอเวอร์ตันเนี่ยนะฮะลอสบาร์คลีย์อย่างเงี้ย
อ่า
จอห์นสโตนอย่างเงี้ย
จอห์นสโตนไม่สมบูรณ์ไม่สบาย
นะฮะ เออ จอห์นโซนเล่นดีนะฮะในช่วงแรกๆนะฮะแล้วก็เอาสตีเฟนพีน่าลงมาแทน
อ่า
อืม
พีน่านี่หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ได้มายาวนานมาก
พีน่านี่มันหมดแล้วไม่ใช่ยุคเขาแล้ว
เออ
อีกคู่ก็เวสต์แฮมเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ดไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็แข่งกันไปเหลือทีมละ สามสี่ แมตช์แล้วไปดูตารางกันนะครับว่าใครคะแนนเป็นยังไงบ้างนะครับถึงตรงนี้นะครับแม้ว่าแมนยูจะแข่งมากกว่าอาร์เซนอลหนึ่งนัดเนี่ยแต่คะแนนก็ไปจี้ติดเหลือแค่หนึ่งแต้มนะครับ สาม สี่ ห้า จะเห็นว่าแมนซิตี้อาร์เซนอลและแมนยูเนี่ยหกเอ็ดนะครับหกสิบ ห้าเก้าโหหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคะแนนติดกันแค่ประมาณนี้เองนะครับ
อืม
แล้วถ้าไปดูโปรแกรมที่เหลือเนี่ยแมนซิตี้มีเล่นในบ้านเจออาร์เซนอลอยู่แมตช์หนึ่ง อาร์เซนอลมีต้องไปเยือนซันเดอร์แลนด์หนีตายอีกแมตช์หนึ่งตรงเนี้ยไม่แน่แล้วนะครับคือผมว่าอาร์เซนอลก็ยังได้ได้เปรียบอยู่แต่ว่าโปรแกรมอาร์เซนอลค่อนข้างจะแข็งมาก ไปเยือนทีมหนีตายหนึ่งไปเยือนแมนซิตี้หนึ่ง นะครับก็มาดูกัน สาม สี่ ห้าพลิกได้ตลอดนะครับ
อืมแต่อาร์เซนอลนี่ยังมีแต้มในมืออยู่เอ้ยยังมีนัดในมืออยู่นะฮะอีกหนึ่งนัด
ใช่ ใช่
ก็คือคืนนี้
เพราะว่าแข่งแค่สามสิบสาม
คืนนี้นะฮะ
ใช่ฮะ
ตีหนึ่งสี่สิบห้าอาร์เซนอลจะเจอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนเล่นในบ้านนะครับ
ครับ
นี่ก็จะเก็บแมตช์ตกค้างทั้งหลายให้จบสิ้นภายในสิ้นเดือนนี้นะฮะ
อืม ครับ
นี่ฮะก็ติดตามดูนะฮะ อ่าแล้วก็มีผลฟุตบอล เอ่อลาลิก้าของทางสเปนนะครับก็มีนัดกลางสัปดาห์ลาคอลุญญานะครับเล่นในบ้านเจอบาร์เซโลนาแพ้ไป ศูนย์แปด ครับท่านผู้ชมฮะ
โอ้โ
โอ้โหศูนย์
หือ
ห
แปด
อาจอัน
บาเลนเซียชนะเอบา สี่ศูนย์ คิคอน ชนะเซบีย่า สองหนึ่ง แอตเลติกมินเบาแพ้แอตเลติโกมาดริด ศูนย์หนึ่ง มาลาก้าเสมอกับบาเยกาโน่ หนึ่งหนึ่ง เรอัลมาดริดชนะเบียริล สามศูนย์ ครับ
อืม
โอ้โหนี่เป็นคู่ที่บิ๊กบิ๊กเจอกันพอสมควรเลยนะฮะ
เมื่อคืนนี้เป็นนัดที่ซัวเรสน่าจะเล่นได้ดีสุดของฤดูกาลแล้วนะครับยิงสี่แอสซิสต์สาม
โอ้โห
อืม
พี่กันดอกบุธิระคิดดูสิว่าปีนี้มันมีบอลยูโร สองพันสิบหก จริงๆแล้วบอลลองดอร์น่าจะเป็นของเขาได้แล้วนะ
เออ
อืม
อืม
แต่ว่าบอลลองดอร์ปีที่มียูโรแข่งมักจะตกเป็นของทีมที่เป็นแชมป์ยูโรนั่นเอง
อืม อืมอืม
คือซัวเรสเนี่ยเล่นดีมาอยู่หลายปีแล้ว นะครับ
แต่ว่าขนาดชื่อสามคนสุดท้ายที่เข้าชิงบัลลงดอร์ไม่มีชื่อเขาเลย
ไม่มี
นะน่าน่าแปลกใจมากนะฮะเมื่อคืนนี้นะได้ประตูในนาทีที่สิบเอ็ดซัวเรสนาทีที่ยี่สิบสี่ซัวเรสนะฮะลาคิติกนาทีที่สี่สิบเจ็ด ซัวเรสอีกสองลูกนาทีที่ห้าสิบสามกับหกสิบสี่เมสซี่นาทีที่เจ็ดสิบสามนะฮะ
อืม ครับ
มาต้าบาต้านาทีที่เจ็ดสิบเก้าแล้วก็เนม่านาทีที่แปดสิบเอ็ดแต่ว่าชัยชนะของ บาร์เซโลนาเมื่อคืนนี้นะฮะก็ ยังไม่ถูกยังไม่แซงไปเยอะยังเท่าเดิมอยู่เพราะว่าเรอัลมาดริดก็ชนะนะแอตเลติโกมาดริดก็ชนะแอตเลติโกมาดริดนะฮะชนะแอตเลติกบิลเบาไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับเฟอร์นันโดตอเรสยิงนาทีที่
อืม
สามสิบแปด
โอ้โห
ในขณะที่เรอัลมาดริดชนะบีอาร์ริลทีมอันดับสี่ของตารางนะฮะสามประตูต่อศูนย์นะฮะ จากเบนเซม่าวัสเกสแล้วก็ลูก้าโมดริชนะฮะ
ก็ยังเกาะกลุ่มกันนะครับ
ใช่
ก็บาร์เซโลนานำอยู่นะฮะเจ็ดสิบเก้า เท่ากับแอตเลติโกมาดริดนะครับเจ็ดสิบเก้าแล้วก็เรอัลมาดริดอยู่ที่สาม เจ็ดสิบแปดนะครับชนะกันไปทั้งหมดสามทีมเลยนะฮะ
อืม
เอาละฮะก็ยังตามลุ้นกันต่อไป
ตอนนี้ก็เหลือ นะสี่นัดสุดท้าย
พลาดไม่ได้เลยนะ
ใช่
เสมอยังอย่าว่าแต่แพ้เลยเสมอยังลำบากเลยเพราะคะแนนมันจี้จี้ติดกันมาเหลือเกินนะฮะ
ลำบากคือ ก็ลงไปทุกทุกทีมต้องแบบตั้งตั้งโจทย์ไว้เลยว่าต้องชนะเท่านั้นนะครับ
อ่า
เสมอไม่ได้นะครับ
ใช่ครับ
เมื่อคืนนี้มันมีสกู๊ปพิเศษที่เดอะการ์เดียนเขาเอามานำเสนอนะครับ ที่น่าสนใจมากนะครับ มันมีนักข่าวคนหนึ่งครับคุณธีระเขาชื่อว่าโอเว่นกิฟสันนะครับ แล้วก็เขาก็ไปเจาะเรื่อง ที่กาตาร์ได้เป็นเจ้าภาพบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ
เออ
เขาบอกว่าตอนนี้ มีการเปิดรับสมัครเอาคนงานเข้าไปทำสนามต่างๆเนี่ยประมาณหนึ่งล้านสี่แสนคน แต่คนงานเหล่านี้นะครับไม่ได้มีความเป็นอยู่ที่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามีรูปให้ดูนะครับ คือเขาบอกว่าคนงานเหล่านี้เข้าไปก่อสร้าง stadium เนี่ยก็ไปอยู่แบบ ไม่ไม่มีความเหมาะสมคือหนึ่งห้องเนี่ยแออัดยัดเข้าไป เก้า คนต่อหนึ่งห้องนอนนะครับเตียงนอนซ้อนๆกันนะครับสองอาหารการกินก็ไม่ดีนะครับสามคือ standard ในการทำงานเนี่ยไม่ค่อยปลอดภัย มีโอกาสที่เสียชีวิตสูงนะครับมันเลยมีนักการเมืองคนหนึ่งชื่อว่าดาเมียนคอลลินนะครับเขาเป็นนักการเมืองของอังกฤษนะครับเขาก็บอกว่าเราควรจะมีการรณรงค์ให้ฟีฟ่าเนี่ยกับสปอนเซอร์คุยกัน
ครับ
คุยกันยังไงนะเขาบอกว่าสปอนเซอร์เนี่ยซึ่งมี power มากควรจะกดดันฟีฟ่าให้เข้าไปกดดันกาตาร์ต่อว่าคนงานเหล่านี้เป็นล้านๆเนี่ยควรจะมีความปลอดภัยในการทำงานนะครับไม่ใช่อยู่ก็ไม่ดีกินก็ไม่เหมาะสมนะครับแล้วก็ ความปลอดภัยในการ ทำงานเนี่ยก็ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะครับเขาบอกว่าเรื่องนี้น่าจะมีการ เข้าไปกดดันฟีฟ่าเข้ามาดูแล แล้วเขาก็มีการใช้คำแรงนะเขาบอกว่าเนี่ยไม่งั้นมันจะกลายเป็น blood on hand คือถ้ามีคนตายขึ้นมาระหว่างก่อสร้าง stadium มันจะกลายเป็นบอลโลกมือเปื้อนเลือด
อืม
เนี่ยอันนี้เป็นภาพชัดเจนที่เขามาลงให้ดูว่าเห็นไหมว่านี่นี่เป็นมุมหนึ่งนะ
อืม ทำไมฮะ
เตียงนอนเนี่ยซ้อนกันสองไม่พออีกด้านหนึ่งมีอีกสองเตียงนอนก็คือห้องหนึ่งนอนกันแปดคน
โอ้โห
เออ
แล้วแล้วเข้าไปในพี่กนกไม่มีทางเดิน เขาบอกนี่เหรอคือชีวิตของคนทำงานที่กำลังทำให้บอลโลกมันเกิดขึ้นอีกหกปีข้างหน้า
เออ เออ
นี่เป็นเรื่องราวใหญ่โตใช่
ไม่น่าเชื่อนะ และในประเทศที่ร่ำรวยอ่ะที่จ้างเขาอ่ะใช่ไหม
อืม ใช่จริงๆแล้วกาตาร์ก็มีเงินเยอะมากนะ
เออ
น่าจะเจียดเงินหรือแบ่งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาทำให้คนงานล้านกว่าคนเลยนะ
อืม โอ้โหคนงานก่อสร้างนี่ดูสภาพชีวิตแล้ว แม่
ดูมันรันทดจริงๆ
ทำทำในสิ่งที่ใหญ่โตนะแต่
อย่างกับ
อืม
ว่าชีวิต
นอนอยู่ในค่ายอพยพอะ
ใช่แล้วก็ไม่มีที่ที่มันจะรีแลกซ์คือทำงานเสร็จปุ๊บก็เข้าไปในห้องนอน
แออัดมาก
ดูสินี่คือคนงาน
มีปัญหามากๆนะการที่ประเทศนี้เป็นเจ้าภาพมีปัญหาจริงๆฮะ
อืม ไม่รู้จบยังไงเนาะ ยังมีการคุยว่าเตะยังไงเตะธันวาคมเหรอเตะธันวาคมลีกทั้งโลกเนี่ยทำยังไงฮะ บางคนก็เสนอว่าก็ใช้หลังคาปิด stadium แล้วเปิดแอร์โหถ้าเปิดแอร์คุณธีระคนเล่นบอลแล้วเปิดแอร์พี่กนก
มันไม่ใช่ เออ
อืม
มันแปลกๆเนาะ
ก็เย็นดี
<laughs>
นี่จะเป็นบอลโลกที่เต็มไปด้วยข่าวฉาวโฉ่
โอ้โหนี่นี่ดู อืม
นะฮะแล้วก็จะมีปัญหาตามมามากที่สุดนะฮะ
แต่ถ้าเกิดไม่เปิดแอร์ก็อาจจะไม่ไหวนะ
อืม
ประเทศเขานะ
มันร้อนมาก
ร้อนร้อนมากอ่ะ
อืมก็อาจจะไม่ไหวนะมันจะทำให้ถ้าเกิดมันเหนื่อยมากอากาศร้อนมากเนี่ยเกมมันก็จะแบบ มันจะไม่สนุกอ่ะ
แปลกๆอ่ะ
อืมอืม
นักกีฬาก็จะโหยมากนะ
อืม
อืม
แค่ปิดหลังคาหมดพี่กนกแล้วลมมันไม่ได้แบบเดินทางด้วยธรรมชาติเนี่ยมันก็ดูแปลกๆแล้วนะปิดหลังคาแบบ
อืม อืม นี่นะมีผลฟุตบอลอีกประเทศหนึ่งนะเป็นฟุตบอลถ้วยเดเบโพคานของทางเยอรมันนะครับรอบรองชนะเลิศอีกคู่หนึ่งหลังจากที่บาเยิร์นชนะเวเดอร์เบเมน สองศูนย์ นะไปรอชิงแล้วไปรอชิงระหว่างคู่นี้ครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินนะครับ
อืม
นี่ฮะดอร์ทมุนด์ก็แน่นอนทำเกมได้ดีกว่าแล้วก็ลูกนี้มาเข้าทางโอ้โห
โอ้โห
ดูซัดครับนาทีที่ยี่สิบ กอนซาโล คาสโตรนะฮะ ยิงเสียบ สามเหลี่ยมเลยหรือเปล่าดูปิ้นมาเข้าทาง โอ้โหดูฮะ ครึ่งหลังครับ ครึ่งแรก หนึ่งศูนย์ ครึ่งหลังนาทีที่เจ็ดสิบห้า ซัดเข้าไปนะฮะ
โอ้โห ลูกนี้นะฮะ
นำสองศูนย์ แล้วนะครับ
คางาวะพาบอลขึ้นมาทางกราบขวานะครับแล้วก็ผ่านให้กับมาโกลอยนะฮะ จังหวะเดียวเลย
ตวัดเลย
อืม
ยังนะฮะช่วงท้ายเกมนาทีที่แปดสิบสาม โอ้โห ง่ายดายมากนะฮะก็เจ้าเก่ามคิทยาน
ครับ
ชนะ สามศูนย์ ครับ ดีดลูกนี้ไปให้โล่งๆเลย เข้าชิงชนะเลิศ เป็นปีที่สามติดต่อกัน
อืม
จะเจอกับบาเยิร์นมิวนิกทีมนี้นะฮะในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับ นี่
ถูกคู่อ่ะ บาเยิร์นเจอกับดอร์ทมุนด์นะฮะ เดฟเวโปคา
นี่เจอกับเบรเมนรอบรองนะมุลเลอร์ โอ้โหคนเดียวหนึ่งหนึ่งโล่งๆ
เป็นหนึ่งในสามถ้วยที่บาเยิร์นมิวนิกมีสิทธิ์ลุ้นแชมป์
ใช่
ในฤดูกาลนี้นะฮะ
อืม
ต่อจากแชมเปี้ยนลีกแล้วก็แชมป์บอลลีกของเขานะฮะ
ลูกนี้
ครับ
เหมือนทำเข้าประตูตัวเองแต่ว่ากรรมการไม่ให้นะบอกฟาวล์ซะก่อน
อืม
แล้วก็ได้จุดโทษ ไม่โดนเลยนะฮะ ลูกนี้ไม่โดนนะฮะ มุลเลอร์ เรียบร้อยยิงลูกที่สองชนะไป สองศูนย์ ครับ
อืม เอาล่ะคู่ชิงบอลถ้วยเยอรมันน่าดูเหลือเกินถูกคู่ด้วย
ใช่ฮะ เอาละเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับท่านผู้ชมครับ
ครับ